กฎหมายขายชาติออกแล้วนะครับ สาวกเพื่อไทยเงียบกริบ ไม่รู้หรือแกล้งทำเป็นไม่รู้ ผมอยากอธิบายง่ายๆแบบนี้นะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าฟังผ่านๆการเช่าที่ เก้าสิบเก้า ปีหมายถึงอะไร มันก็แค่เปลี่ยน จากคำว่าซื้อเป็นเช่า เหมือนประเทศเพื่อนบ้าน ถ้าทุนจีนเข้ามาเช่าที่ เขา ก่อตั้งบริษัท หรือทำกิจการอะไรสักอย่างหนึ่ง มันเป็นสิทธิ์ของเขา เขาอาจจะจ้างคนไทยแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเอาพนักงานคนจีนเอาญาติพี่น้องเขาเข้ามาหมด คนไทยไม่มีสิทธิ์อะไรเลย ไม่ได้เกิดการ พัฒนาหรือไม่มีเงินหมุนเวียนให้กับคนไทยเลย อันนี้คือหนึ่งตัวอย่าง หรือถ้าผมมีเงินผมไปเช่าที่ที่นา พันไร่ แล้วผมก็ขนเครื่องไม้เครื่องมือมา มาผลิตข้าวไม่จ้างคนไทย วัตถุดิบทุกอย่างขนมาจากจีนประเทศไทยไม่ได้อะไรเลย อันนี้คืออีกหนึ่งตัวอย่าง คอนโดที่เขาบอกว่า ให้ชาวต่างชาติเช่า เอ่อเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกบ้านหมายถึงว่า อาจเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นชาวต่างชาติอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกบ้านชาวไทยเพราะฉะนั้นการโหวตอะไรต่างๆเนี่ย คนไทยก็จะ ไม่มีสิทธิ์ คือมีสิทธิ์โหวตแต่ว่ายังไงก็ต้องแพ้ ถ้านิติเขาจะเปลี่ยนว่าเอา พนักงาน เป็นคนต่างชาติทั้งหมด เพราะว่าสื่อสารง่ายกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่ การดำเนินการกิจการทุกอย่างในคอนโด คนไทยก็แทบจะไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงอะไรเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างไม่นับอื่นๆที่จะตามมาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเท่ากับ ขายชาติ อาจจะพูดได้ไม่เต็มร้อยแต่ ในทางปฏิบัติมันเป็นแบบนั้นครับ